สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำเมนูทอดมันหมูสับ เป็นเมนูที่วัตถุดิบน้อยทำง่ายแถมอร่อยมากๆ รสชาติจะกลมกล่อมเข้มข้นจัดจ้าน มาพร้อมกับสูตรน้ำจิ้มอาจาดรสเด็ด ทานด้วยกันอร่อยลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
เดี๋ยวขั้นตอนแรกเรามาทำตัวทอดมันกันก่อนค่ะ ส่วนผสมก็จะมีหมูสับเลือกแบบติดมันเยอะๆเลยนะคะ เวลาทอดออกมาเนี่ยเนื้อทอดมันก็จะมีความชุ่มฉ่ำไม่แข็งกระด้างค่ะ ตามมาด้วยไข่ไก่เบอร์สอง สองฟอง แป้งทอดกรอบ น้ำตาลทราย ผงปรุงรส พริกแกงเผ็ด น้ำปลา แล้วก็ผักที่จะใส่นะคะ จะมีถั่วฝักยาวแล้วก็ใบมะกรูดค่ะ สำหรับถั่วฝักยาวนะคะ เวลาซอยเนี่ยให้ซอยบางๆก็พอค่ะ ประมาณนี้ เวลาทอดมันจะได้สุกง่ายๆนะคะ ส่วนใบมะกรูดก็ฉีกเส้นกลางออกนะคะ จากนั้นก็นำมาซ้อนกัน พับ แล้วก็ซอยเป็นเส้นเล็กๆอะค่ะ มาเริ่มผสมทอดมันกันเลยค่ะ นำหมูบดใส่ชามผสมนะคะ แม่ซีแนะนำถ้าใครอยากให้เนื้อทอดมันมีความเด้งฟูนะคะ นำหมูตัวเนี้ยไปปั่นอีกรอบนึงให้เนื้อละเอียดฟูเลยค่ะ แล้วทอดมันของเราจะฟูเด้งนะคะ แล้วก็นำไปแช่เย็นก่อนนวดสักประมาณ สามสิบ นาทีด้วยค่ะ มันจะเหนียวเร็วขึ้นนะ ไข่ไก่สองฟอง พริกแกงเผ็ด แม่ซีซื้อมาจากตลาดเลยค่ะ ผงปรุงรส น้ำตาล แล้วก็น้ำปลา คลุกเคล้าให้เข้ากันให้ส่วนผสมเหนียวดีก่อนค่ะ โอเคค่ะ แม่ซีนวดมาได้สักประมาณ ห้า นาทีนะคะ ส่วนผสมก็เข้ากันดีแล้ว ก็จะมีความเหนียวขึ้นสังเกตไหมคะ เราก็จะใส่แป้งทอดกรอบค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราจะชิมรสก่อนค่ะ โดยการตักขึ้นมานิดนึงแล้วใส่ไมโครเวฟนะคะ ชิมรสได้เลย พอสุกแบบนี้แล้วเราก็ชิมได้เลยค่ะ อืม สำหรับแม่ซีเนี่ยรสชาติโอเคเลย กลมกล่อมจัดจ้านนะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าชิมแล้วขาดรสชาติไหนไป ไม่ว่าจะเค็มหวานเนี่ยสามารถเติมได้ตามชอบเลยค่ะ ได้รสชาติที่พอใจแล้วเราก็ใส่ ถั่วฝักยาวลงไป ตามด้วยใบมะกรูดซอยค่ะ คลุกเคล้าให้พอเข้ากันไม่ต้องนวดนานค่ะ ไม่งั้นผักมันจะช้ำแล้วก็เหม็นเขียวได้ค่ะ พอเข้ากันก็หยุดมือทันทีเลยค่ะ ดูความเหนียวนะคะ เหนียวข้นแบบนี้เลยแล้วก็หอมมากๆ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวแม่ซีจะแรปด้วยฟิล์มถนอมอาหาร แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาอย่างน้อย สามสิบ นาที ให้ทุกอย่างมันเข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ ระหว่างรอเราก็มาทำน้ำจิ้มอาจาดกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาลทรายขาว น้ำเปล่า น้ำส้มสายชู แล้วก็เกลือป่นค่ะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปในหม้อได้เลยค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนอ่อน แล้วก็เคี่ยวให้ทุกอย่างมันละลายดี ให้ส่วนผสมมีความข้นขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ซีให้ดูความข้นนะ ไม่ต้องข้นมากค่ะ เนี่ยข้นนิดเดียวก็พอ เพราะว่าเวลามันเย็นตัวลงมันจะข้นขึ้นอีกค่ะ ปิดแก๊สนะคะ แล้วก็พักให้เย็นสนิทเลยค่ะ ในส่วนของผักที่เราจะใส่ลงไปในน้ำจิ้มก็จะมีพริกชี้ฟ้าสีแดง หอมแดง แล้วก็แตงกวา เวลาหั่นอย่าหั่นให้บางมากจนเกินไป ไม่งั้นไปเจอกับน้ำจิ้มเนี่ยมันจะเละง่ายนะคะ แตงกวานี่ก็หั่นสี่ส่วนก่อนค่ะ แล้วก็ซอย ไม่ต้องบางมาก เนี่ยค่ะ หอมแดงก็เช่นกัน พริกชี้ฟ้าหั่นเฉียง เดี๋ยวพอน้ำจิ้มเย็นสนิทแล้วเราค่อยใส่ผักนะคะ อย่าใส่ไปในขณะที่น้ำจิ้มยังร้อน ไม่งั้นผักจะสุกเละได้เช่นกันค่ะ ตอนนี้แม่ซีก็พักทอดมันไว้ครบเวลาแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวไปตั้งกระทะเตรียมทอดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สใช้ไฟกลาง แล้วก็ใส่น้ำมันปาล์มสำหรับทอดลงไป ระหว่างรอให้น้ำมันร้อนเราก็มาขึ้นรูปทอดมันกันค่ะ ตักขึ้นมาปริมาณตามชอบเลยนะ แม่ซีก็ใช้สักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยค่ะ กดให้แบนๆ ประมาณนี้ พักไว้ก่อนค่ะ โอเค น้ำมันของเราก็ร้อนดีแล้วนะคะ แต่คำเตือนไม่ต้องให้ร้อนจัดค่ะ ไม่งั้นเวลาเอาทอดมันลงทอดเนี่ย มันจะสุกเร็วเกินไป ผิวด้านนอกมันจะเป็นสีคล้ำดำดูไม่น่าทานค่ะ เราก็นำทอดมันที่ขึ้นรูปรอไว้ ลงไปทอดได้เลย ให้สุกทีละด้านนะคะ ทำให้มันแบนๆ เพราะว่ามันจะสุกง่าย ถ้าเกิดกลมเกินไปเนี่ยด้านในมันจะไม่ค่อยสุกค่ะ
โอเค อีกด้านหนึ่งเริ่มเหลืองนะคะ เราก็ทำการพลิกได้เลย รอให้สีเข้มขึ้นมาก็เป็นอันใช้ได้สุกแล้วนะคะ โอเค ได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ซีตักให้ดูนะ ให้สีเข้มประมาณนี้ก็ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ เวลาจะทอดกระทะถัดไปเนี่ยก็ให้เบาไฟหรือว่าปิดแก๊สแป๊บหนึ่งก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นการลดอุณหภูมิน้ำมัน น้ำมันจะได้ไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ แล้วก็ทอดกระทะที่สองได้เลย น้ำจิ้มของเราก็เย็นสนิทแล้วนะคะ เห็นไหมข้นขึ้นเลย จากนั้นแม่ซีก็จะใส่ผักต่างๆลงไปค่ะ แตงกวานะคะ หอมแดงซอย แล้วก็พริกชี้ฟ้า คนให้เข้ากันค่ะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเหลวลงนะคะ มันเจอผัก เรียบร้อยค่ะ น้ำจิ้มอาจาดของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ และแล้วก็ได้เวลาชิมนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ แม่ซีขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้ว ดูชิ้นนี้นะ ดูว่าสุกหรือเปล่า ช่ำๆเลย สุกดีนะคะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ ตัวทอดมันนะคะ มีความชุ่มฉ่ำ รสชาติกลมกล่อมจัดจ้าน ยิ่งทานคู่กับน้ำจิ้มอาจาดซึ่งมีสามรสค่ะ เปรี้ยวหวานเค็ม อร่อยลงตัวมากๆเลย ลองไปทำกันดูนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ